ใบเตยสุธีวรรณร่ำไห้เปิดใจชี้แจงปม Forex ลบ สาม ดี เผยถึงเส้นทางการเงิน ยืนยันไม่ใช่คนโลภ ทำงานได้เงินมาด้วยความสุจริต วันนี้ วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดีเจแมนพัฒนพล และใบเตยสุธีวรรณ ตั้งโต๊ะชี้แจงและตอบข้อซักถามเกี่ยวกับคดีแชร์ Forex ลบ สาม ดี พร้อมเผยว่ามีการเตรียมหลักทรัพย์ประกันตัวพร้อมแล้ว และถ้าหากไม่ผิดหลังจากจบเรื่องราวดังกล่าว เตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ที่กล่าวหา ทางด้านใบเตยกล่าวว่าตนรู้จักนายอภิรักษ์เพราะเป็นเพื่อนกับดีเจแมน ส่วนเจ็ดปีที่ผ่านมาของเรื่อง Forex สาม ดี ขอแบ่งเป็นสี่ประเภทหนึ่ง ผู้ลงทุนสอง ผู้เสียหายสาม ผู้มารับผลประโยชน์ และ สี่ เพื่อนของผู้บริหารโดยดีเจแมนเป็นผู้ลงทุนและยังเป็นผู้เสียหายด้วย แต่พอเริ่มจากความเป็นพี่น้องกับนายอภิรักษ์ เราเลยไม่ได้แจ้งความเอาผิดเขา เพื่อรักษาความสัมพันธ์ และที่ผ่านมาไม่เคยรู้ว่าสิ่งที่นายอภิรักษ์ทำเป็นสิ่งผิดกฎหมายและจะมีมูลค่าความเสียหายและผู้เสียหอ อ้ายมากขนาดนี้ใบเตยกล่าวอีกว่าเราได้เห็นคอมเมนต์ต่างๆมาตลอดตั้งแต่วันแรกที่ไป ดี เอส ไอ วันแจ้งข้อกล่าวหา มีคนเข้าใจผิดเยอะว่าเราไปเกี่ยวข้องกับบริษัทที่นายอภิรักษ์ทำ ซึ่งความจริงแล้ว เราทั้งคู่ไม่มีชื่อหรือมีส่วนเกี่ยวข้องในบริษัทของ Forex ลบ สาม ดี ไม่เหมือนกับ สิบเก้า คนแรกที่ผ่านมา และที่สำคัญเราไม่มีลูกทีมหรือ downline เพราะเราไม่ได้ชักชวนใครเลยสักคนให้มาลงทุน และถ้ามี ขอให้นำหลักฐานมาโชว์ต่อหน้าสื่อมวลชนได้เลย ใบเตยกล่าวด้วยว่าที่เคยระบุไปว่าไม่เกี่ยวข้องเรื่องการเงินนั้น เพราะเราไม่เกี่ยวกับเส้นทางเงินจากบริษัทโดยตรง ไม่ได้เปอร์เซ็นต์สักบาทเดียว ส่วนเส้นทางการเงินที่พนักงานสอบสวนคดีพิเศษแจ้งมา คือยอดเงิน เก้าแสน บาทจากนายอภิรักษ์ ซึ่งโอนเข้ามาในบัญชีธนาคารของตน มีสามรายการคือ หนึ่ง ยอดกระเป๋า ห้าจุดห้า แสนบาท สอง ยอดค่าตั๋วเครื่องบิน และ สาม ยอดเงินที่เราโอนกลับคืนให้อดีตภรรยานายอภิรักษ์ เพราะเขารูดบัตรซื้อของให้เราก่อน เราจึงต้องคืนเงินไปส่วนดีเจแมนมีแต่ค่าเช่าพระสี่องค์ราคา สิบสาม ล้านบาทในระยะเวลา สี่ ปี มันมีแค่นั้นทั้งนี้พยานหลักฐานทั้งหมดนี้เราได้ยื่นทั้งพยานบุคคล พยานเอกสารลายลักษณ์อักษรไปหมดแล้วใบเตยกล่าวต่อว่าเราไปเที่ยวเมืองนอกตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ไปเท่าที่เรามีกำลังในการเที่ยว ก่อนจะมารู้จักนายอภิรักษ์และธุรกิจ Forex ลบ สาม ดี ตนอยากบอกสังคมบอกแฟนคลับสื่อมวลชน ที่เห็นตนมาตั้งแต่ สิบสี่ ปีที่แล้วในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม หกสิบห้า ที่ตนและดีเจแมนเข้ารับทราบข้อหานั้น เป็นวันเดียวกับที่เราหมดสัญญากับ อาร์ เอส และมีงานคอนเสิร์ตเหลือสองงานคือที่พัทยากับนครศรีธรรมราช ซึ่งสิ่งที่เราชี้แจงเรื่องรายได้เราอยู่กับบริษัท อาร์ เอส มา สิบเจ็ด ปี มันจะเป็นไปไม่ได้ที่เงินตนจะมาจาก Forex ลบ สาม ดี จึงอยากบอกว่าเสียใจมากที่เราทำอาชีพสุจริต เป็นศิลปินลูกทุ่งแต่วันนี้มาโดนข้อหาฉ้อโกงประชาชน เราผิดหวังในตัวเองมากๆเลยอยากให้ทุกคนได้รับฟังความจริงจากฝั่งเราบ้าง ใบเตย กล่าวด้วยเสียงสั่นเครือว่าที่เราร้องไห้ในรายการเพราะตัวเราเจอเรื่อง และครอบครัวทุกคนได้รับผลกระทบและตนได้รับผลกระทบมากสุดเพราะเป็นแม่คนด้วยตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้น ตนไม่ได้ทำในสิ่งที่ถนัดเลยงานไม่ได้ทำร้องไห้น้ำตาคลอตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคม หกสิบห้า ที่ถูกกล่าวหา ไม่มีข่าวดีคนรอบตัวทยอยถูกจับเราเสียใจในหลายๆเรื่อง และก็อยากให้แฟนคลับมองใบเตยกับแมนว่าไม่ได้เป็นคนโลภในเรื่องนี้หรือหวังรวย มีเงินในทางการทำงานหรืออะไรก็ตามที่เป็นสิ่งทุจริตผิดกฎหมาย เพราะเราทำงานในวงการมาจากความสุจริตทั้งหมดด้านนายอมรกุศลทนายความกล่าวว่ากรณีที่ก่อนหน้านี้ทั้งดีเจแมนและใบเตยไม่ได้ตอบคำถามแต่ต้น เพราะเราต้องแสวงหาพยานหลักฐานก่อนพูดต้องมีหลักฐานพูดข้อเท็จจริง เราเคารพกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดแม้เกิดอะไรขึ้นพร้อมยืนยันในข้อเท็จจริงที่มีเราเชื่อมั่นในพยานหลักฐานว่าทั้งคู่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอน